คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนครับไปดูอุปกรณ์เกมมิ่งครับ แต่ว่าดูอุปกรณ์เกมมิ่งเฉยๆมันก็แบบธรรมดาทั่วไปใช่ไหม เดือนนี้ครับเป็นเดือนของ Pride Month หรือที่เรารู้จักกันดีนะ เป็นเดือนของเรา LGBTQIAN+ นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น gaming gear ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ครับ ก็จะเป็น gaming gear ที่เกี่ยวกับความเป็นสีสัน ความเท่าเทียมทางเพศต่างๆนะ ซึ่ง gaming gear ของเราก็มีเหมือนกันนะ แต่จะเป็นอะไรไปดูพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เราก็มาเริ่มกันที่ของเล็กๆกันก่อนเลยอย่างเมาส์นั่นเองนะครับผมโดยเมาส์ที่ผมหยิบยกมาเนี่ยนะครับผมมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนั่นก็คือ M5 M10 และ M11 นั่นเองนะครับแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงนะครับผม 3 รุ่นนี้นะครับอย่าง M5 เนี่ยเรามีตัวสีดำอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ารุ่นที่ผมเอามาแนะนำวันนี้ฮะก็จะเป็น M5 สีชมพูนั่นเองนะฮะหรือ M5 Pink นั่นเองนะครับส่วน M10 ครับตัวนี้เขาจะมีหลากหลายสีสันมากนะครับผมก็จะมีสีขาวสีดำและสีชมพูนั่นเองนะครับและตัวสุดท้ายของเราครับอย่าง M11 นะฮะเพื่อนๆเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมกับเมาส์ที่มีสีสันไฟ RGB แบบทั้งตัวเมาส์เลยนะครับผมซึ่งตัว M11 นะฮะจุดเด่นของมันก็คือเรื่องของไฟ RGB ที่ครอบคลุมทั้งตัวเมาส์เนี่ยแหละนะครับผมและตัวเมาส์เองก็เป็นวัสดุที่โปร่งใสทำให้มองเห็นไฟ RGB ได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะซึ่งเหมาะมากๆเลยนะครับกับเหล่า LGBT ที่จะนำไปซื้อและนำไปใช้นะครับน่ารักมากเลยนะครับต่อกันเลยกับหูฟังกันบ้างดีกว่าแต่หูฟังรอบนี้ผมขอไปฝั่งของ EGA LITE ก่อนนะครับผมหูฟังรุ่นนี้ฮะ H104 และ H105 ครับ โดย H104 นะครับผมก็จะเป็นหูฟังที่มีจุดเด่นอยู่ที่หูเขาเป็นหูแมวน่ารักสดใสนะครับ และมีสีให้เลือก 3 สีเลยนะ โดยรุ่นนี้ก็จะมีสีสันของหูฟังที่แปลกนะครับ เพราะว่าทาง EGA เราก็ไม่เคยทำสีแบบนี้มาก่อนเลย ส่วนการเชื่อมต่อได้เป็นแบบ USB นะครับ เน้นแบบใช้งานง่ายนะครับผมแค่เสียบ USB เข้ากับอุปกรณ์ที่คุณอยากใช้แค่นี้ก็สามารถที่จะใช้หูฟังรุ่นนี้ได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของเสียงนะบอกเลยว่าเต็มที่จริงๆนะตัวนี้นะครับ ก็ลองไปดูรีวิวตัวเต็มได้ที่ช่องของเราได้เลยนะครับ ต่อไปก็คือ H105 ครับ ตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าเฟี้ยวสุดๆ เพราะว่ามีให้เลือกถึง 5 สีเลยนะครับ มีทั้งสีฟ้านะครับผมสีน้ำตาล สีม่วง สีดำและสีขาวนั่นเองนะครับ ถูกใจ LGBT แน่นอน โดยลักษณะของเสียงหรืออะไรพวกนี้นะฮะต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกับตัว H104 ไม่มากนะครับผมก็เลือกใช้ที่ตัวรูปลักษณ์เอาแล้วกันนะครับผมส่วนการเชื่อมต่อนะก็จะเป็น USB นะครับเช่นเดียวกันเลย Plug and Play ครับใช้งานง่ายไม่ต้องการซอฟต์แวร์เลยครับ ต่อไปก็เป็นหูฟังของฝั่ง EGA กันบ้างดีกว่านะครับผมหูฟัง EGA ที่ผมหยิบมา 2 ตัวนะครับผมรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า H6 และ H7 ครับ ซึ่ง 2 รุ่นนี้นะเราทำตัวเวอร์ชั่นปกติอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าจะแยกออกมาเป็นเวอร์ชั่นพิเศษ อีกเวอร์ชันหนึ่งนะก็คือเวอร์ชันสีชมพูหรือ Pink version นั่นเอง H6 Pink ครับ แล้วก็ H7 Pink นั่นเองนะครับผมตัว H6 นะครับ อดีตนะเคยเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับผมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเลยนะครับ และ H7 ก็เช่นกันนะครับผม โดยคุณภาพเสียงของทั้ง 2 ตัวนี้นะเขาจะเป็นแบบ Virtual Surround นะ 7.1 และมีซอฟต์แวร์ให้ใช้งานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของเสียงนะครับบอกเลยว่ากระหึ่มใช้งานได้เล่นเกมก็ได้ ฟังเพลงก็ได้ดูหนังก็ดีนะครับ โดยทั้ง 2 รุ่นนะครับก็มีรีวิวแล้วตัวเต็มนะครับผมก็สามารถไปดูที่ช่องของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ มาที่ฝั่งของเก้าอี้กันบ้างดีกว่านะครับผมหลายๆคนก็อยากจะได้เก้าอี้ gaming นะสักตัวไปนั่งนะครับผมเวลานั่ง stream หรือนั่งอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ อยากจะนั่งเก้าอี้แล้วก็จะมีแบบเก้าอี้สวยๆให้ดูนะครับผมแนะนำรุ่นนี้เลยฮะกับ G2 Pink ครับ ถึงรุ่นนี้จะออกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมแต่ว่ายังคงเป็นรุ่นที่ขายได้ดีมากๆของเราเช่นเดียวกันนะครับ โดยรุ่นนี้นะฮะเป็น Pink Edition ครับเขาจะมีให้เลือกถึง 2 แบบด้วยกันนะครับผมก็จะมีเป็น White Pink และก็ Black Pink นะครับผมเก้าอี้รุ่นนี้นะครับผมจะสามารถที่จะยกตัวข้างๆนะครับตรงข้างแขนของเราเนี่ยขึ้นมาได้นะครับ สามารถที่จะบิดตัวเอนตัวอะไรงี้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะนะเป็นโฟมแบบค่อนข้างดีแบบพรีเมียมเลย นั่งนานๆนะไม่เกิดอาการปวดเมื่อยแน่นอนนะครับ ครบและจบเลยนะครับ และที่สำคัญครับ ราคาถูกมากถูกใจคุณแน่นอนครับ และต่อไปครับเราจะไปในเซตของ Keycap กันบ้าง ซึ่งผมบอกเลยว่าเซตของ Keycap ผมยกมาเยอะมากๆเลยนะครับผมเซตของ Keycap ของเราจะอยู่ในซีรีส์ของ MGKC นั่นเองนะครับผมซึ่งผมหยิบมาทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกันครับ ก็คือ MGKC 1 2 3 4 และ 5 นั่นเองนะครับ สามารถไปดูรายละเอียดตัวเต็มได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะ ผมจะพูดอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่าทำไมถึงหยิบมานะครับผมสำหรับ Keycap พวกนี้นะครับผมแต่ละตัวเนี่ยมีสีสันที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับผมมีสีผสมเยอะแยะไปหมดเลย คู่สีที่แตกต่างกันนะครับผมแล้วก็เอาไปตกแต่งกับคีย์บอร์ดของคุณเนี่ยมันจะทำให้ตัวโต๊ะเนี่ยมีสีสันมากขึ้นนะครับพื้นที่ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของคุณก็จะดูแบบสดใสขึ้นมาเลยนะครับผมเหมาะกับเดือนนี้มากๆเลยนะครับเหมาะกับ Pride Month มาก และแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีวัสดุที่ใช้แตกต่างกันด้วยนะครับบางรุ่นก็จะเป็นแบบ ABS ซึ่งถ้าใครชอบ Keycap แบบ ABS นะครับสามารถที่จะไปใช้รุ่นนั้นได้ หรือ Keycap แบบ PBT ที่จะมีให้เลือกนะครับมากมายเลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ PBT ได้ถ้าใครชอบนะครับซึ่งช่องเราเช่นเดียวกันครับก็มีการรีวิว Keycap พวกนี้ไว้หมดแล้วนะครับเผื่อเพื่อนๆนะอยากจะไปดู preview ก่อนว่าถ้าเกิดใส่คีย์บอร์ดมาแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับสามารถไปดูได้หรือดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับยังไม่หมดครับขอแถมอีกนิดนึงครับกับแผ่นรองเมาส์ครับเราจะขาดแผ่นรองเมาส์ไปได้อย่างไรนะครับผมแผ่นรองเมาส์ที่ผมหยิบมาวันนี้ฮะก็เป็นแผ่นรองเมาส์รุ่น MP5 นั่นเองนะครับซึ่งแผ่นรองเมาส์รุ่นนี้นะครับเป็นแผ่นรองเมาส์ รุ่นเดียวเลยนะครับที่มีสีชมพูครับแผ่นรองเมาส์รุ่นนี้นะครับก็ออกแบบมาแบบไฮบริดนะครับผมจะใช้แบบ control ก็ได้หรือ speed ก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใช้งานได้แบบ all rounder เลยนะครับและผืนยาวขนาดนี้นะครับผมสามารถที่จะวางได้ทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์ได้เลยนะครับยังไม่ท้ายสุดครับผมขอหยิบจอยเพิ่มเข้ามาอีกอันนึงครับกับรุ่นนี้เลยครับจอยแบบ wireless ครับ EGA Type J2 นั่นเอง ซึ่งจอยตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆเลยผ่าน USB dongle เสียบเข้ากับอุปกรณ์ที่คุณอยากจะเล่น เช่นเกมคอนโซล PS4 PS5 Xbox นะครับ 360 นะครับ Nintendo Switch หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ของคุณเองก็สามารถที่จะใช้งานจอยรุ่นนี้ได้นะครับ ผมหยิบจอยรุ่นนี้มาอยู่ในคลิป Pride Month ในวันนี้นะครับผมก็คือจอยรุ่นนี้เนี่ยไฟ RGB สวยมาก ๆ เลยนะครับผมเป็นการ represent ความเป็น Pride Month ความสมรสเท่าเทียมเกี่ยวกับ LGBTQIAN+ ได้ดีมาก ๆ เลยสำหรับจอยรุ่นนี้ และเราทิ้งท้ายกับลำโพงกันบ้างดีกว่านะครับ กับลำโพงที่ผมหยิบมาวันนี้ครับ 2 รุ่นด้วยกันครับ กับ EGA S5 และ EGA S4 ครับสำหรับลำโพง EGA S4 นะครับผมหรือ EGA S4 เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นลำโพงแบบ Stereo 2.1 นะครับผมก็จะมีตัว Subwoofer ให้ด้วยนะครับ 1 ตัวสามารถที่จะปรับเพิ่มลด volume ของเสียงที่ตัวลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับ เสียงออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ ใช้ฟังเพลงก็ได้ใช้เล่นเกมก็ดีนะครับผมการแยกเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเล่นใช้ได้เลยแหละ และที่สำคัญครับเขามีไฟ RGB ให้ด้วยครับที่ตัวลำโพงนะที่ดอกลำโพงตัวเบสนะครับผมก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งขึ้นไปหน่อยนะครับผมขยับขึ้นไปหน่อยกับ EGA S5 ครับลำโพงตัวนี้ก็เป็นแบบ 2.1 เช่นเดียวกันครับลำโพงตัวเบสเนี่ยใหญ่มากครับ และตัวนี้สามารถที่จะบลูทูธได้ด้วยครับ ถ้าใครที่อยากใช้งานแบบไร้สายนะ ไร้รอยต่อนะครับผม สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับมือถือได้นะครับ iPad นะครับ iPhone ต่างๆ นานา มือถือ Android ต่างๆ ที่มีระบบบลูทูธสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธผ่านลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ เกี่ยวกับคอนเทนต์นี้อยู่แล้ว ไฟ RGB ที่มีสีสันสวยงามมากๆครับ ที่ตัวดอกลำโพงตัวเบสของเรานั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็น gadget ที่เราจะมาแนะนำเราชาว LGBTQIAN+ ทุกคนนะครับผมให้ได้เลือกได้ใช้กันนะครับผมและก่อนที่จะทิ้งกันไปนะ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ผ่านการร่างผ่านสภาใหญ่ได้แล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ และทางเราครับก็อยากจะสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศแบบนี้ไปตลอดนะครับผมเพราะทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงทุกคนมีสิทธิ์เท่าเท่ากันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงหรือเพศต่างๆ ที่มีบนโลกใบนี้นะครับผมและก่อนจากกันไปครับผมขอฝากสินค้า EGA มากมายที่อยู่ภายในร้านของเราด้วยนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปหาซื้อได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Shopee ออนไลน์ Lazada ต่างๆ นานานะครับผมสามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ Peace.